ขอฟรีขอฟรีขอฟรีโอ้ยเฮ้ยอุ้ยอะไรข้าวโพดจะเมาวะเนี่ยโอ้ย โอ้ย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 คนนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย รู้ว่าแผลจะหายแล้วแต่ฉันก็ยังเจ็บอยู่ เฮ้ยบ้านเนี่ย พวกเราไม่มียารักษาแล้วพวกเราโดนขโมยไปหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าว่าไงครับเพื่อนนายไม่อยู่แล้วฉันสอนแนมานานนักหนาแล้วเฮ้ยแกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย มาตั้งนานแล้วเฮีย เอ้ยไม่ได้ไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ เฮีย อ่ะไม่ไม่ไม่ทันไม่ทันเฮีย อ่ะ เฮีย โอ้ยปากก็โง่ชิบเป่ง ดูนี่นะดูนี่เด็กน้อย ฟาโรโบเชีย ดูนี่นะเอีย เอีย อ้า โอ้ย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 ตูฉันอ่ะคุณฉันแกทำอะไรลงไปเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าแกเป็นเจ็บผ้ามันแผลใช่ไหมล่ะไอ้แค่ฉันแค่ฉัน ไอ้ เราเอาผ้ามันแผลมาพันฉันแล้ว เฮ้ยไม่ใช่มีดดิเองโอ้ย พันแบบนี้อาจจะได้ จะเจ็บมากนะไอ้ไอ้บ้าเอ้ย แกนั่นแหละไอ้บ้า ไอ้ ไอ้ ไอ้ปล่อยฉันไปไป ไอ้ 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 โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย อ้าย ไอ้ฉันถือมีดไม่ได้ไอ้ ไอ้บ้า ไอ้หยุดเดี๋ยวนี้อ่า เอามีดมา เอามีดมาเอามีดฉันมาเดี๋ยวนี้อ่า เฮ้ยแกจะหยุดเลิกได้ยังวะ ฉันไม่เลิก เออมันตายแล้วโยนศพทิ้งไม่เลย ให้มันไป ต้องก่อนนอนพักเกณฑ์ด่วนโอ้ยฉันเจ็บ เฮ้ยพวกแกมาจากไหนกันนี่เนี่ยแฮ่แฮ่พวกเราคือกลุ่มโจรที่แกฆ่าไปนั่นไงฉันเนมดูมาตั้งนานแล้วใช่ไหมพวกใช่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  เอ้ยอย่าอย่าเบียวมาปลาเดียวดายมากเกินไป ไอ้อย่าพูดพากทำแพงเลยว้ายเฮ้ยจะทำอะไรอะระวังเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้ายขาฉัน ผมนุ่มหน้า ไอ้บ้า ไอ้ฟะตายเลยครับลูกพี่ลูกพี่ ไอ้ยาโอ้ย อ้า อ้าฮ่าฮ่าโดนลูกแพ้แกเอง ไอ้บ้าฉันไม่มีปืนด้วย ขาฉัน ฮะสมน้ำหน้า แกอยู่คนเดียวเพื่อนแกไม่อยู่หรอกเพื่อนแกไปหาของแกรู้ด้วยเหรอวะใช่ฉันแอบดูอย่าลืม เออ อ่าเจ็บแผลมากแต่ฉันก็ต้องเธอต้องช่วยตัวเองไง เออ เออ อ้ายไอ้บ้าไอ้บ้าเออโอ้ยอ้าย บ้าเอ้ยบ้า ยิงแบบกับหลังอย่างรอที่ เอ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ย เออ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 อ้ายโอ้ยขาฉัน ไม่ค่อยไหวเลย เฮ้ย อ้าย แกมาจากไหนบอกมาก่อนฉันไม่บอกฉันไม่บอกแต่เอาศพลูกพี่ฉันไปก่อนแล้วกัน เอ้ยเอาศพลูกพี่แกตกลงมาแล้วพอ อ่ารู้แล้วรู้แล้ว แกได้แบบนี้ใช่ไหม แกก็ต้องโดนไอ้หน้าโง่เอ้ย ฉันไม่ยอมโดนง่ายๆหรอกเอ้ยโอ้ย ยิงฉันก่อนเองนะ โอ้ยของฉันลวกไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยแกก็ไงแกเก็บโอ้ย อ่าหัวฉันอ่า อ่า เฮ้ยปืนฉันร่วงด้วยวะ อ่า ถ้าเจ็บนะเว้ยไอ้นางโง่อ้าย เฮ้ยไอ้นางโง่แกต้องควรตายฉันไม่ตายง่ายๆหรอกอ้าย ฉันโดนยิงหัวแต่ฉันก็ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยฉันจะอ่อนให้แกอีกหลายๆรอบเลยอ้ายอ่อนเองนะอ่อนเองนะ ไอ้ฉันก็โดนฉันไม่ยอมอ่อนแล้ว เฮ้ยปืนฉันก็ลูกกระสุนหมดนี่หว่า อุ้ยนางโง่เอ้ยอวดดีลูกกระสุนหมดเองเฮ้ย เฮ้แกเจ็บตัวตายได้เลยเลือดแกไม่ช่วยหรอกเอ้ยหยดศพเท่งเหมือนเดิมเลย เฮ้ย แกได้แกได้แกต้องโดนสิ่งนี้แล้วไป เฮ้ยจ้า เอ้าโยนก็โง่เว้ย คนสุดท้ายหวังว่าจะไม่โหดนะนะ ไม่โหดอยู่แล้วเลยมั่งนะเพราะฉัน เพราะฉันเรียกคนมามั่วๆอ้า โอ้ยโอ้ยดูฉันดูฉันเต็มเต็มเลย โอ้ยฉันขอยับใกล้นะมันไฟ เอ้ยอีบ้าเอ้ย เอ็งด้วย เอ้ย เอ้ยตายแล้ว อ่าฮะแกไม่รู้หรอกฉันโหดขนาดไหน ฉันไม่รู้หรอกฉันไม่รู้ ความจริงอะลูกฝุ่นมันยังไม่โหดด้วยพวกมันโง่กันเองเฮ้ย นี่แกเต็มตัวตายเฮ้ยอย่ายิงนะ เฮ้เฮ้เฮ้ แกต้องยิงไอ้ยาไอ้ฉันยิงขึ้นมั่งไอ้ แลกกับคนละมัดเลยไหมล่ะ เฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ยฉันต้องอะฉันต้องต้องยิงแกเฮียไอ้ เฮียอ้า อ้าอ้าอ้า เออ โอ้ย ขับมาละเฮ้ย ข้าโพดเอ้ยพูดผิดตัวเลยปะ ไม่รู้ไม่รู้เอ้ยแตงโม ไม่เป็นไรอะแตงโมแตงโม ไอ้นี่มันฆ่าแกเหรอ อีไม่ยอมฉันไม่ยอมหรอกแตงโม แตงโม ใครเป็นคนฆ่านายฉันฆ่ามันให้หมดเลย